สวัสดีครับผมกราบสวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับเบิร์ดสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้มาพบกับผมคือเก่านะครับในช่องแทรกเตอร์โอ๊ต พามาเบิ่งรถเกี่ยวนะครับ ดี ซี เจ็ดสิบ จี ตัวแอร์นะครับ มีพี่น้องเพิ่นขอเข้ามานะครับ ว่าอยากให้รีวิวนะครับ เพิ่งเช็คสภาพแล้วนะครับ
มันไปเอาโทรศัพท์เราไปเล่นเรื่อง มันจะมันจะมันจะมันเรือเพื่อนมาดีครับ
เฮ็ดแต่งแขวใหม่
ยัง มันเลิฟเด็กดีมาก มันรักแฟมิลี่ มากกว่า เพื่อนที่ดี มากกว่าเลิฟเว้น มันรักของพวก
ก็เปลี่ยนหนวดกุ้งใหม่นะครับ เบิดทุกอันทุกเหล่านะครับ เบิดชุดเลย ปีนี้มาขับอยู่อำเภอหนองวัวซอนะครับ จังหวัดอุดร กับสภาพโดยรวมก็เช็คเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ดี ซี เจ็ดสิบ G Plus Cabin นะครับ ตู้แอร์ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปนี้ก็จะเอาลงในช่องแฟนเพจนะครับ แทรกเตอร์โอ๊ตแฟนเพจ เช็คยังเนี่ยวะดิ เปลี่ยนสายพาน ขับตู้ครับ กับ สายพานหัวเกี่ยว บี ห้า ซี ที่เฮ็ดมาคร่าวๆก็สิมีประมาณนี้นะครับบ่มีหยังหลายนะ เอาคลิปมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ฝาก พี่น้องไว้ซ้ำนี้นะครับเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าตอน พ้อกันหน้างานครับ อีกวันอีกสองสามมื้อก็ได้เกี่ยวนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ